วันหยุดทั้งทีไม่รู้จะไปไหนนะครับมานั่งร่องเรือเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยากันดีกว่า เดินเล่นเที่ยวตลาดวังหลังแวะชมพระบรมมหาราชวัง เดินเล่นวัดอรุณนะครับแล้วก็แวะไอคอนสยาม ปิดท้ายกันด้วยนั่งชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคเริ่มต้นแพนก็จะมาขึ้นเรือที่ท่าเรือพระอาทิตย์เลยนะครับท่าเรือนี้จะเป็นท่าเรือจุดเริ่มต้นเลยนะครับหรือใครสะดวกขึ้นที่เอเชียทีคก็สามารถทำได้ มีทั้งตั๋วแบบเที่ยวเดียวแล้วก็มีตั๋วแบบเหมาทั้งวันเลยนะครับแพนเลือกเป็น one day trip หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจะขึ้นจะลงกี่ท่าก็ได้เลย วันที่แพนมานะครับบรรยากาศก็ครึ้มๆฝนใกล้จะตกแล้วแวะลงที่แรกเลยนะครับก็จะเป็นตลาดวังหลังนะครับเพื่อนๆที่ท่านี้จะมีของกินอร่อยๆแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆให้เลือกเยอะเลยครับสถานีต่อไปเราจะไปกันที่สถานีท่ามหาราชนะครับที่ท่านี้ก็สามารถเดินลงเล่นได้เลยนะครับแถมเขายังมีร้านหมูกระทะข้างบนด้วยนะมีเสื้อผ้าขายเยอะแยะเลยนะครับมีหลายสไตล์เลย ต่อมาจะเป็นสถานีท่าช้างนะครับแวะเดินดูพระบรมมหาราชวัง แวะดูตึกเก่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับใครแบตหมดก็สามารถมาชาร์จที่นี่ได้นะครับอยู่ชั้นใต้ดินเดินเล่นถ่ายรูปจุใจแล้วนะครับแพนก็จะมาต่อที่วัดอรุณเลยครับที่นี่ใครอยากใส่ชุดไทยก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้เลยนะนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะเลยครับจะบอกว่าวัดสวยมาก เราจะไปต่อกันที่สถานีต่อไปเลยนะครับถ้าแดด